สวัสดีค่ะ เคยสังเกตกันไหมคะว่าเวลาที่เราตากผ้านั้นน่ะในแต่ละเดือนลำแสงของดวงอาทิตย์ที่ส่องกระทบผ้านั้นมีมุมแตกต่างกันไป จึงทำให้เราต้องเปลี่ยนบริเวณที่ตากผ้ากันอยู่บ่อยๆ หรืออาจเคยได้ยินปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์ขึ้นหรือตกผ่านช่องประตูทั้ง 15 ของปราสาทหินพนมรุ้งกันนะคะ ว่าดวงอาทิตย์ขึ้นผ่าน 15 ช่องประตู 2 ครั้งและตกผ่าน 15 ช่องประตู 2 ครั้งนะคะ เคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ในเมื่อดวงอาทิตย์ก็ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกอยู่เสมอแต่ว่าเหตุการณ์นั้นทำไมถึงเกิดขึ้นแค่ปีละ2 ครั้งเท่านั้นเองแสดงว่าตำแหน่งการขึ้นตกของดวงอาทิตย์อาจจะไม่คงที่หรืออย่างไรถ้าอย่างนั้นเราลองมาศึกษากันดีกว่าว่าความจริงแล้วดวงอาทิตย์มีตำแหน่งในการขึ้นหรือตกยังไงกันแน่ เราจะศึกษาโดยใช้ชุดแบบจำลองกันค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในชุดจำลองนี้นะคะ อุปกรณ์แรกก็คือชุดแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ประกอบด้วย ปากกานี้นะคะ สามารถปรับระดับขึ้นลงได้ นะคะ แล้วก็หมุนได้โดยรอบ โดยปากกานี้นะคะจะแทนลำแสงที่มาจากดวงอาทิตย์ค่ะ นอกจากนั้นบริเวณชุดแสงของดวงอาทิตย์นะคะบริเวณโดยรอบเราจะกำหนดจุดไว้4จุดนะคะ4ตำแหน่ง คือ 21 มีนาคม 21 มิถุนายน 23 กันยายน และ 22 ธันวาคมค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่มีชุดแบบจำลองชุดแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ เราสามารถหาอุปกรณ์ได้ง่ายๆก็คือขาตั้งพร้อมไม้หนีบนั่นเองค่ะโดยที่บริเวณไม้หนีบเราก็ใช้ปากกาเนี่ยนะคะติดเข้าไปนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าปากกานี้นะคะก็จะสามารถหมุนได้โดยรอบแล้วก็ปรับให้ขึ้นและลงได้ เช่นเดียวกันเราก็จะมีการกำหนดตำแหน่ง4ตำแหน่งเหมือนกันนะคะคือ21 มีนา 21 มิถุนา 23 กันยาและ 22 ธันวานะคะรอบๆชุดแสงนี้ อาจจะสงสัยกันว่าตำแหน่งทั้ง4เนี่ยคืออะไร ตำแหน่งทั้ง4ตำแหน่งเนี่ยก็แทนตำแหน่งของโลกตำแหน่งต่างๆที่โคจรรอบดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปคือท้องฟ้าสมมุตินะคะ สามารถสร้างได้ง่ายๆโดยใช้ที่ครอบแก้วพลาสติกนะคะ และกระดาษ โดยที่กระดาษนั้นเราเขียนเป็นวงกลมที่มีขนาดเท่ากับฝาครอบแก้ว ลากเส้นตั้งฉากกัน แล้วกำหนดทิศทั้ง 4 จากนั้นตัดกระดาษนะคะ และใช้เทปใสติดกระดาษกับฝาที่ครอบแก้วนั้น จะได้ท้องฟ้าสมมุติค่ะ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายก็คือลูกโลกจำลองนั่นเองค่ะ เราจะเริ่มต้นทำกิจกรรมโดยการติดท้องฟ้าสมมุติไว้บนโลกจำลองนะคะ หรือว่าลูกโลกจำลองนั่นเอง โลกของเรามีการหมุนรอบตัวเองจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกนี่นะคะ อย่างเช่นประเทศไทยนะคะ ทิศตะวันตกของทางประเทศไทยก็คือแถบอินเดียหรือพม่าใช่ไหมคะ ทิศตะวันออกของประเทศไทยก็ได้แก่เวียดนามหรือฟิลิปปินส์เป็นต้น โลกก็จะหมุนไปแบบนี้นะคะ ดังนั้นเวลาเราติดท้องฟ้าสมมุติเนี่ย ในกิจกรรมนี้เพื่อให้สะดวกเราจะกำหนดให้ผู้สังเกตนะคะ อยู่บริเวณตำแหน่งบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะคะ เราก็ติดท้องฟ้าสมมุตินะคะ ไว้ในแนวเส้นศูนย์สูตรนะคะ โดยให้ตำแหน่งของทิศเนี่ยสอดคล้องกับตำแหน่งทิศบนโลกนะคะ ทิศเหนือนะคะ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตกฝาครอบแก้วพลาสติกที่โค้งๆนี่นะคะ ก็จะเป็นตัวแทนของท้องฟ้าของผู้สังเกตที่อยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรค่ะโลกหมุนรอบตัวเองจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก เราจะเริ่มทำการทดลองโดยใช้ลูกโลกจำลองที่ติดท้องฟ้าสมมุติแล้วนะคะ มาวางไว้ที่ตำแหน่ง 21 มีนาคมของชุดแสงจากดวงอาทิตย์ โดยให้ปลายปากกาซึ่งแสดงแทนแนวแสงของดวงอาทิตย์เนี่ยอยู่บริเวณทิศตะวันออกของคนของผู้สังเกตที่อยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรพอดี ซึ่งนี่คือตำแหน่งที่ดวงอาทิตย์ขึ้น และเมื่อโลกหมุนรอบตัวเองจากทิศตะวันตกมายังทิศตะวันออก พี่จิ๋วช่วยหมุนหน่อย นี่คือตำแหน่งที่ดวงอาทิตย์ตกพอดีซึ่งตกทางทิศตะวันตก จะสังเกตเห็นว่า ดวงอาทิตย์ตกตรงกับทิศตะวันตกพอดี นี่คือเส้นทางการขึ้นตกของดวงอาทิตย์เมื่อโลกอยู่ในตำแหน่งวันที่ 21 มีนาคม ต่อไปเราจะมาสังเกตแนวการขึ้นตกของดวงอาทิตย์เมื่อโลกอยู่ในตำแหน่งวันที่ 21 มิถุนายนกันนะคะ โดย เมื่อเราเคลื่อนโลกจำลองไปตรงบริเวณตำแหน่ง 21 มิถุนายนแล้ว เราก็หมุนแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ โดยเราให้ตำแหน่งแนวแสงจากดวงอาทิตย์มีระดับความสูงคงที่นะคะ เมื่อหมุนโลกจำลองมาที่ตำแหน่ง 21 มิถุนายน และปรับแนวแสงจากดวงอาทิตย์มาที่ตำแหน่ง 21 มิถุนายนแล้ว เราก็ทำเช่นเดิมนะคะ โดยหมุนโลกจากทิศตะวันตกมายังทิศตะวันออก ให้แนวแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ย ตรงหรือว่าปลายปากกานี่นะคะ ขีดไปบนท้องฟ้าสมมุติ หรือที่ฝาครอบแก้วนะคะ เช่นเดิม และสังเกตแนวการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ บนท้องฟ้าสมมุติดังกล่าว โดยที่โลกนะคะตำแหน่งวันที่ 21 มิถุนายนนี้ จะหันขั้วโลกเหนือนะคะ เข้าหาดวงอาทิตย์ เมื่อทำกิจกรรมในตำแหน่ง 21 มิถุนายนเสร็จแล้ว เราก็ เปลี่ยนตำแหน่งโลกนะคะ ให้เคลื่อนที่มาอยู่ที่ตำแหน่งวันที่ 23 กันยายน โดยในวันที่ 23 กันยายนนี้ โลกจะหันด้านข้างเข้าหาดวงอาทิตย์ นะคะ เช่นเดียวกับตำแหน่งที่วันที่ 21 มีนาคมเมื่อกี้นี้นะคะ และทำเช่นเดิมโดยการหมุนแนวแสงจากดวงอาทิตย์ มายังตำแหน่ง 21 กันยายน โดยให้ระดับความสูงของแนวแสงเนี่ยคงที่ จากนั้นทำเช่นเดิม นะคะ โดยการ ให้ แนวแสงของดวงอาทิตย์นะคะเคลื่อนที่ไปบนท้องฟ้าสมมุติ หรือปลายปากกาเนี่ยเคลื่อนไปบนฝาครอบแก้วและสังเกตแนวการเคลื่อนที่ ซึ่งเส้นนี้นะคะที่อยู่บนท้องฟ้าสมมุติจะแสดงการขึ้นตกของดวงอาทิตย์เมื่อวันที่ 23 กันยายน เมื่อทำเช่นเดิมแล้วเรียบร้อยเราก็เปลี่ยนตำแหน่งไปที่ตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่ง 22 ธันวาคม เมื่อโลกโคจรมาอยู่ตำแหน่งวันที่ 22 ธันวาคม ขั้วโลกเหนือนะคะจะหันออกจากดวงอาทิตย์ นะคะ ทำเช่นเดิมโดยหมุนแนวแสงของดวงอาทิตย์ มาที่ตำแหน่งวันที่ 22 ธันวาคมโดยให้ระดับความสูงเท่าเดิม และหมุนโลกโดยให้ปลายปากกาเนี่ยขีดไปบนท้องฟ้าสมมุตินะคะซึ่งจะแสดงแนวการ เคลื่อนที่หรือแนวการขึ้นแล้วก็ตกของดวงอาทิตย์เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม เมื่อทำครบ 4 ตำแหน่งแล้วเดี๋ยวเราลองมาสังเกตผลการทำแบบจำลองนี้ดูนะคะ จากผลการทดลองนะคะ จะพบว่า แนวการขึ้นตกของดวงอาทิตย์เมื่อโลกอยู่ในตำแหน่งวันที่ 21 มีนาคม ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกตรงทิศพอดี เมื่อโลกโคจรไปอยู่ตำแหน่งวันที่ 21 มิถุนายนนะคะ จะเห็นว่าแนวการขึ้นตกของดวงอาทิตย์เนี่ยดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือ แล้วก็ตกทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือ และเมื่อโลกเปลี่ยนตำแหน่งมาอยู่ตำแหน่งวันที่ 23 กันยายน ก็จะพบว่าแนวการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกตรงทิศและตกทางทิศตะวันตกตรงทิศพอดี และสุดท้ายเมื่อโลกเปลี่ยนตำแหน่งมาอยู่ตำแหน่งวันที่ 22 ธันวาคมจะพบว่าแนวการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางใต้ และตกทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางใต้เช่นกัน จากการทำกิจกรรมจะเห็นว่าดวงอาทิตย์ไม่ได้ขึ้นทางทิศตะวันออกตรงทิศและตกทางทิศตะวันตกตรงทิศเสมอไปนะคะซึ่งสอดคล้องกับความเป็นจริง ในบางครั้งเราจะสังเกตว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือและตกทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือเราเรียกว่าดวงอาทิตย์อ้อมเหนือ ซึ่งจะเกิดกับคนที่อยู่บริเวณซีกโลกเหนือในช่วงฤดูร้อนนะคะ หรือบางครั้งเราอาจจะสังเกตเห็นว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางใต้ และตกทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางใต้ ซึ่งเราเรียกว่าดวงอาทิตย์อ้อมใต้นั่นเองค่ะ และจะเกิดขึ้นกับคนบนซีกโลกเหนือในช่วงฤดูหนาวนะคะ เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าแกนของโลกเอียงค่ะ